สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอีสานไก่เฮงกับกลับมาฮอดบ้านเด้อจ้าเด้อ ลูกพรุนเด้อจ้าเด้อมาเก็บลูกพรุนเด้อจ้า <laughs> ยายโอชิน
มาเก็บลูกพรุน
ยายโอชินมาเหลือใจลูกพรุนมันโดกคัก
เอามาเก็บลูกพรุนนะคะ
โพด
พรุนมอน
ดกคักดกแน่เด้อพี่น้องเอ้ยกำลังสิสุกสิเก็บไปโบมแก๊ส <laughs> เพิ่นเหลือใจ
เก็บ
มันสุกบ่ทันแห้งเพิ่นสิเก็บไปโบมแก๊ส
ไปบมแก๊ส ลิงงอนกับบมแก๊ส
เออยังไงก็โบมแก๊ส
จุ่มมอนกับบมแก๊สโอ้ยสิมีแก๊สบมบ่น้อพี่น้อง
เออเมื่อจ่าเด้อไปเก็บไปโบมแก๊ส
นี่ดูสิ เดี๋ยวค่อยก็ไลฟ์สดมา
ก็จะดู ไก่ร้านบ่เห็น <laughs> แม้แต่ปากถุง เพิ่นเหลือใจเด้อจ้าเด้อนี่เด้อเบิ่งคักโดกอีหลี ดกบ่มีหม่องไว้ดกบ่มีหม่องเว้น ไปเก็บลิงงอนได้16ถังคนละ8ถังก็เลยได้กลับบ้านเร็วมื้อนี้ มาก็มาเจอไอ้ต้นพรุน นี่เด้อจ้าเด้อพระอยากกินก็มาเอาสาวอีสานไกลทินเด้อ สาวศรีสะเกษกันเองบ่ห่วงเด้อจ้าเด้อมันดกคักดกแน่ดีเด้อนี่
เน็ตค่อยไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวจันเอ้ย <laughs> ไม่ได้กินหรอกกูอุตส่าห์ว่าจะไลฟ์สด
ค่อยอันนั้นไงเขาไม่ไลฟ์สด ถ่ายคลิปเอา
พี่ว่าพี่จะไลฟ์สดแต่มันไลฟ์ไม่ได้
คักคักอีหลีเด้อจ้าเด้อนี่ ดกอีหลีเด้อจ้าเด้อลูกพรุน
ลูกพรุนนะคะพี่น้อง
ที่บ้านเฮาที่อิหยังก็เอิ้นหยัง อิหยังพี่ซุปหยัง วิต้าเหรออิหยังกะ
บ้านเราก็เรียกลูกพรุน
เออที่ว่าเขาเฮ็ดซุปขายแม่บ้านเฮาที่แพงกันแหม วิต้าบ่
เอาวิต้าพรุน
วิต้าพรุนนี่แหละเด้อจ้าเด้อนี่บ่ต้อง สกัดเลย
กินสด
<laughs> อันนี้ไม่ต้องสกัดนะคะสดๆจากต้นค่ะ
ไม่ต้องสกัด ลูกพรุนนะคะเนี่ย
สดๆจากต้นนะคะ
โอ้ยฝนตก
สดๆจากต้นค่ะ
แบรนด์เจ้าว่าซุปซุปพี่ก็นึกว่าซุป
<laughs> ไม่ใช่ซุปไก่นะพี่
แบรนด์วิต้าพรุน
เออ แบรนด์วิต้าพรุนนี่แหละจ้า
เออ ใครก็นึกว่าซุปมะเขือซุปบักนาว
หลายคักอันนี้ไม่ต้องสกัดเลยจ้า
นึกว่าซุปบะหมี่
กินสดจากต้น
เก็บให้ตาเลยโนเอาไปกินที่ นอร์เวย์ มันเยอะ
ฝนกระตกแห้งคลิปก็อยากถ่าย <laughs> โดนโดนอาทิตย์สองอาทิตย์พอกันช่วงนี้
ไม่ใช่โดนหรอกค่ะทุกอาทิตย์ค่ะ
เออช่วงนี้ก็ทุกอาทิตย์เข้าป่า ดีอีกหน่อยหน้าหนาว <laughs> อีกนาน
หายจ้อย
<laughs>
หน้าหนาวหายจ้อย
เออ
ได้แต่คุยกัน ไม่ได้มาหากัน
ดกอีดีนะจ้าเด้อ
หินหาควายล่วงลงไปนั้น เจ้าก็ถ่ายคลิปเลยเด้อ
<laughs> สารสกัด
เจ้าก็จะบอกว่าสมน้ำหน้า
อันนี้ไม่ต้องไม่มีสารสกัดจากลูกพรุนลูกพรุนสดๆ
ปีเตอร์พรุนนะคะ
สดสดจากต้นค่ะดกมาก ดกอีลออีเลีย
ถ้าอยู่ศรีสะเกษก็คงจะหมดแล้วล่ะ
เออ ดกว่ามีหมองไหวเด้อจ้าเด้อดกจนงากอง <laughs> คนทากันที่หายอีกดอก <laughs> ผู้มาหับมาส่ง
เลิกแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเอา
ไปสิเก็บไปบ่มแก๊สเอาคือบัวไง <laughs> เหลือใจมันดก
เอาเก็บไม่ได้กินนะเนี่ยยังเลย ดูงานนี้สิ อย่าไปตัดทิ้งเด้อ
ไม่ตัดหรอก ตอนแรกไอ้ต้นน่ะที่มันสุกก่อนเพื่อนนะว่าคิดว่าจะตกจะตัด แต่ปีนี้อ้าวทำไมมันดก ได้กินก่อนเพื่อนอีกต่างหากสุกหวานหวานด้วย
หวานเนาะ เนื้อเยอะด้วย
ไอ้ที่เขาขายในห้างยังอายเลยเนาะไม่มีเน่าไม่มีอะไรเลย
เนาะ ไม่มีเน่าเลย
ก็เอาไอ้ที่มันเหลืองๆแน่ไอ้ที่มันแหล่ๆแน่จะเอาสุ <laughs> ขาวๆมันเทิม
ง่วมเอาง่วมเอาตัวมันหนาว
เออ อันที่เหลืองๆกันมันเทิมแล้ว อันที่แหล่ๆไปแล้วมันเหลืองๆ ไอ้ที่เหลืองๆมันยังดิบอยู่ <laughs> ไอ้
เอาเลย
ที่แหล่ๆเนี่ยมันอันนี้แล้วมันเทิมแล้ว เอา หมดออกจากป่าก่อนมานี่
ไปไปไป
<laughs> อย่างนี้เด้อมืน <laughs> มืนไอ้หินเลยนี่
ล่วงลงไปเจ้าก็ถ่ายวิดีโอพอดีสมน้ำหน้าว่างี้
เออ
<laughs> เขาก็คงถามนายยายโอชินล่วง
นี่เด้อจ้าเด้อเอาออกมาดีเด้อค่ะเด้อแล้ว มืนลื่นหินนี่จ้า
เหรอจ๊ะ
จ้า
จ๊ะเอ๋
<laughs> กันมาถึงบ้านแล้วมันเป็นบ้านอยู่บ้านอีก <laughs> โอ้ยแค่นี้ก็เด้อจ้าเด้อฝากติดตามอีสานไกลทินเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อกดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้ง <laughs>